เฮีย วันนี้ทำอะไรกินข้าว โอ้ทำหลายๆอย่าง
สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
มาจากอีข้าวนำกันข้าวนำกัน
จ้ามากินข้าวด้วยกันทุกคน
ฝรั่งกินอีหยังฝรั่งกินอะไรเนาะ
วันนี้เมียทำ Leberkäse Toast กับเพียขนมปังใส่ข้างในกับสลัด ทางของเมียมีอยู่หลายๆอย่างมีลูกชิ้นกุ้ง
หม
หมููกับ
แค่นี้แหละเอาจ้ะนี่ เนี่ยสิจ้ะ มาจากกินน้ำกันจ้ะ อันนี้เหรอ อันนี้ก็เส้นหมี่จ้ะ
เซนมี่ jawohl เซนมี่
เส้นหมี่ลวกแล้วก็คลุกกับน้ำมันยังก็ กระเทียมเจียวกากหมูอะจ้ะ
<laughs>
เอามาห่อกินกับลวกจิ้มเลยจ้ะ แซ่บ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 
<laughs>
มาเด้อค่ะเด้อ
มากินด้วยกัน
Guten Appetit ฝรั่ง
Dankeschön. เนี่ยใส่แบบนี้กันไหม อ๋อคนไทย มาใส่สลัดกันบนหนึ่งกล่อง jawohl. <laughs> เดี๋ยวผมใส่ ketchup ก่อน Ein Salätchen. Und fertig ist mein Essen. โอ้คนไทย <laughs>
แซ่บเด้เนาะฝรั่ง ผักหลาย
เก่งนะแตงกวา
ๆ อืม
คนไทยชิมของเราไหม ไม่อยาก <laughs>
จะมีลวก
ห่อห่อ
จะมีลวกเป็นเมี่ยงจะเลย ใส่กุ้ง เดี๋ยวจิ้มก่อน กุ้ง ลูกชิ้น หมู <laughs> นี่
รวมมิตรรวมมิตร
แล้วก็ห่อ โอ้ติดปากไงเนาะบาดนี้เนาะ
<laughs> อาปากอันใหญ่
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
บ่แซ่บ
ฮ่า
แซ่บหมูเอากุ้ง
Ja.
น้ำจิ้ม
อืม
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นมา
แตง ปลาร้า
อืม น้ำจิ้มคนไทยอร่อยเลย
แซ่บมากน้ำจิ้ม
แซ่บ
สั่งไมโครโฟนบ่มาเทื่อจ้ะเงืดหลาย เป็นเดือนละ
มามา
ติดอันนั้นอยู่ <laughs> เลยบ่มา เลยบ่มีไมโครโฟนไปถ่ายข้างนอก เนาะ
อืม
แครอทไม่เห็นสิ
ไม่เห็น
อืม
ของไทยมีด้วย Leberkäse
ไว้ฝรั่งกินตอนเย็น คนไทยไม่แย่ง ไม่แย่งฝรั่งกิน
ฝรั่งกินน้ำปลาซองขนมปัง <laughs> ฮ่าใส่กันใน Leberkäse มาคนไทย
อืมใส่ที่คุณเอาเลย
Ja. Bisschen Ketchup. ใส่ Ketchup ด้วยนิดเดียวสลัดสลัดสลัดของไทย
อืม
สองพอ โอ้โห เสร็จแล้ว
ตัวผู้
โอ้ คนไทย เจ็บไหม อ้าว <laughs>
กินรวมพิษ
แต่ผมไม่ได้กินเผ็ดของฝรั่ง กินช้าๆ Number 2 ทุกคน คนไทยผักชีฝรั่งมีไหม อ๋อ ผักชีฝรั่ง เอามา
นี่ผักชี เอาเหรอ เอา กินทุกอย่างแล้วเหรอ
ชิมทุกอย่าง บอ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  แต่ผมไม่กินของผมเอง คนไทยทำไมแตงแซ่บแซ่บ
แตงแพงก็เลยแซ่บ แตงถูกไม่แซ่บ
<laughs>
แม่นบ่
แม่น
อยากกินห่อเมี่ยงแต่ว่าบ่ได้ไปซื้อปลาจ้ะ เลยใส่ลูกชิ้น มันก็สลัด แล้วเส้นหมี่แทน ปีเก่าก็กินหลาย ปีใหม่กินหลายกว่าเก่า แม่นบ่
แม่นอยู่
แม่นแล้ว
แม่นแล้วครับคนไทย คนไทยขนมปังทำอิ่มเฮียของฝรั่ง <laughs> ว้าว <laughs> คนไทยคนไทย
อิ่มไหม
<laughs> เนี่ยกินจนขนมปังกิน Leberkäse เยอะ
ป้าฝรั่งกินเก่งขนาดนี้สองอันเลย
Ja นิดเดียวเกิดแล้ว number 2
ขนมปังสองอันใหญ่ขนาดนี้นะ
Ja แต่ number 3เก็บไป
โอ้สามเก็บไว้อีกแล้ว
อิ่มแล้ว
อันนี้ก็อิ่มละ ห้อมอย่างอิ่มจ้ะ ถ้าจะอิ่มสลัดหลาย กินสลัดหลายก็กินเครื่องบวกมันนี่
สลัดกับ แครอท ทุกอย่าง
ข้าวหลามหวาน
กรอบๆด้วย แซ่บกับมือฮะคนไทย
กับมือมันแซ่บกว่า
Ja อิ่มขนาดนี้อิ่มขนาดไหน เมีย
แซ่บแห้งจ้ะแซ่บแห้ง แซ่บกินน้ำแดงแซ่บน้ำนั่นจ้ะ บ่มีคำว่าบ่แซ่บ แซ่บตลอด
เหรอ
แซ่บตลอด
ใครทำ
ฝรั่งทำ
เมียฝรั่งทำ
<laughs> เมียฝรั่งทำค่ะ ชิมอันนี้ฝรั่งนี่แซ่บไหม
โอ้ย Leberkäse แซ่บ
ฝรั่งทอดเอง
น้ำจิ้มด้วย
จิ้มด้วยเหรอ
Ja.
ฝรั่งทอดเอง แซ่บอยู่
แซ่บอ่ะ
ป้าสลัด สลัดอันใหญ่ๆกินทั้งหมดแล้ว
Ja กินเบิดนะเนี่ย
กินครึ่ง
<laughs>
ป้า อิ่มแล้วจ้ะอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วทุกคน กินมันเกี่ยวกับอีก
กินโค้กอีกแก
Ja.
ไปซื้อโค้กใช่ไหมหรือจะโดนเติบ
Ja ไปซื้อ
โอ้ แอบไปซื้อโค้กมาเมื่อวานนี่
แต่วันนี้เป็นขี้เหนียวโค้กกินนิดเดียวนิดเดียว
<laughs> ก็โค้กหมด อิ่มแล้วค่ะโอเคค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะคะเด้อขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้เฮาสองคนมาตลอดเลยนะคะเด้อ
ขอบคุณครับทุกอย่าง
ขอบคุณนะคะเด้อ
สวัสดีครับทุกคนขอบคุณครับดูคลิปของเราคนไทยกับฝรั่ง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เอียง
เออก็ได้
เออฝรั่ง
บักสดา
ไหนบอกซิดาอยู่ไหน
นี่
นู่น คุณนั่นแหละบอกซิดา โอเค
โอ้ ich bin บักสดา
อืม